ระยะทางที่ยาวไกล สู่เส้นชัยอย่างภาคภูมิ นายสมรนามคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคูขาด ตำบลหนองคูขาด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ชีวิตหมุนไปตามวัยเวลา
นายสมรนามคุณ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ สาม ตำบลหนองคูขาด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เป็นบุตรของนายสมพร นางบุญมีนามคุณ มีพี่น้องร่วมกันเจ็ดคน นายสมรนามคุณ ได้สมรสกับนางปิยนุชนามคุณ
บนคำว่า สอน
ประวัติด้านการศึกษา จบประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนบ้านหนองคูขาด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จบมศสาม จากโรงเรียนบรบือวิทยาคาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จบปกส จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จบปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประวัติการเข้ารับราชการ ระยะเวลา สี่สิบสาม ปีกับการทำหน้าที่เป็นข้าราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านไพรวัน รับเงินเดือน หนึ่งพันแปดสิบ บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านหนองคูขาด วันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ที่โรงเรียนบ้านศรีอรุณ อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม และดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ที่โรงเรียนบ้านฝายป่าบัว เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วันที่ หก มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ที่โรงเรียนบ้านสารา จังหวัดมหาสารคาม วันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ที่โรงเรียนบ้านโศกพารา จังหวัดมหาสารคาม วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองคูขาด จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันรับเงินเดือน หกหมื่นเก้าพันสี่สิบ บาท
ได้ทำหน้าที่จบแล้ว
ผลงานที่เกิดขึ้นขณะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคูขาด ระยะเวลา สิบสาม ปีเศษๆที่ท่านอุทิศแรงกาย แรงใจ ทุ่มเท และเสียสละเพื่อโรงเรียนบ้านหนองคูขาด จนเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ลือเลื่องไปทั่วสารทิศ เป็นที่รู้จักกล่าวขาน เป็นที่ยอมรับในสังคมคือ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนประชารัฐ
โรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนปฏิรูปการเรียนการสอนแบบ บี บี แอล โรงเรียนนำร่องการสอนอาชีพ โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนสุจริต โรงเรียนพอเพียงและอื่นๆ
ผอ.สมรนามคุณ เป็นคนที่มุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท ระดมทุนพัฒนาโรงเรียนจากสภาพเดิม ได้พัฒนาโรงเรียนแบบก้าวกระโดด ทั้งนี้เกิดจากแนวคิดและกระบวนการบริหารที่มุ่งเน้น การร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามวิสัยทัศน์ที่ร่วมกันกำหนดครั้งแรกไว้ว่า พัฒนาโรงเรียนสู่คุณภาพตามมาตรฐาน สานความร่วมมือ รวมพลังสร้างคุณธรรมนำความรู้ เคียงคู่ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ปัจจุบันได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า โรงเรียนดีมีคุณภาพชั้นนำ คุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่สากล บนแนวคิดที่พอเพียง เป็นวิสัยทัศน์ที่จุดประกายขึ้นด้วยกระบวนการที่มุ่งมั่นตั้งใจของคณะครู ชุมชน ศิษย์เก่า ทำให้เกิดการระดมทรัพยากรอย่างมากมาย มาปรับปรุงพัฒนาสถานที่ มีการกำหนดแผนผัง แบบแปลนในการพัฒนา โดยการแยกเป็นโซนต่างๆ ดังนี้
กลับมาคราใด
โซนป่า มีการแบ่งพื้นที่ปลูกป่าประมาณ สามสิบ ไร่
แสนเปรมปรีกราบครู
โซนเกษตร แบ่งพื้นที่ทำการเกษตร ขุดสน้ำ และเลี้ยงสัตว์ ห้า ไร่
มีอดีตยาวนาน โรงเรียนของเรา
ต้นงิ้วผาใหญ่สูงตระหง่านงามยิ่งนัก สัญลักษณ์ประจักษ์ใจ
โซนกีฬา มีสนามฟุตบอล สนามวอลเลย์บอล สนามตะกร้อและอื่นๆที่ได้มาตรฐาน
นานเนา
โซนอาคาร บริหารจัดการอาคารเรียนเป็นสัดส่วน อาคารปฐมวัย อาคารประถม อาคารมัธยม
หวนคืนกลับมา
บริเวณและสถานที่ทั่วไป ทำถนนคอนกรีตเสริมเหล็กทุกเส้น ในบริเวณโรงเรียน
ด้วยเมตตา ผู้ใหญ่
สร้างอัฒจันทร์ชมการแข่งขันกีฬา
พัฒนาบ้านเกิด
สร้างศาลาอำนวยการ
เทพไทยให้พร
สร้างฐานเสาธงชาติใหม่
กุศลผลบุญหนุนทาง
สร้างอาคารเข้าแถวหน้าเสาธง
การศึกษายิ่งใหญ่ในใจ
สร้างเวทีสามัคคีอุทิศ
เป็นมากกว่าโรงเรียน
สร้างศาลาชุมชนแปดหลัง
พัฒนาสร้างสรรค์ศิลป์
สร้างศาลาอนุสรณ์การเรียนรู้แปดหลัง
ได้สืบสานภูมิปัญญา
สร้างที่จอดรถยนต์
ชนพระคุณมากล้น
สร้างที่จอดรถจักรยานยนต์
พัน
ปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ ปรับปรุงโรงอาหาร ปรับปรุงห้องประชุม ห้องพักครู จัดทำประปาโรงเรียน จัดระบบแก้มลิงกักน้ำในสนามเพื่อระบายลงสนามโรงเรียน ทำให้มีน้ำใช้ตลอดปี ปลูกไม้ภายในโรงเรียน แปดร้อย กอ สร้างกำแพงรั้วโรงเรียนแข็งแรงและสวยงาม
สูงตระหง่านงามยิ่ง
สร้างศาลาประชารัฐ สุทัศน์ทวยพา
ประจักษ์ใจ
สร้างซุ้มป้ายขนาดใหญ่ เข้าสู่โรงเรียนทั้งสองด้าน
ต้นไม้ใหญ่
ได้งบประมาณสร้างอาคารสปช หนึ่งศูนย์ห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
สิทธิ์ใหญ่น้อย
จัดทำสวน หนึ่งร้อย ปีหนองคูขาด
ไปแต่วัยเยาว์ได้หวนคืนกลับมา เพื่อร่วมสร้างสรรค์น้องคู่ขาดให้ก้าวหน้า ลูกหลานพึ่งพาด้วยเมตตา ผู้ใหญ่
มีต้นงิ้วผาใหญ่งิ้วป่า ได้รับคัดเลือกเป็นต้นไม้ใหญ่หนึ่งใน หกสิบห้า ต้น ให้เป็นรุกขมรดกของแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมี
ต้นงิ้วผาหนองคูขาด ให้เป็นต้นไม้หนึ่งในหกสิบห้าต้น ใต้ร่มพระบารมี ซึ่งทางโรงเรียนเราได้ เข้ารับโล่เกียรติยศนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีการฉลองกัน
พัฒนาสร้างสรรค์ศีลธรรมของผู้คน
โรงเรียนได้จัดผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อหางบประมาณมาพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง
คุณมากล้น สังคมได้พ้น ภัย
ครั้งล่าสุดได้จัดงานฉลองร้อยปีหนองคูขาด เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นงานฉลองที่ยิ่งใหญ่ มีการแสดง แสง สี เสียง และเป็นแหล่งที่มาของเพลงงิ้วผาสง่างาม และรำร้อยปีหนองคูขาดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ยังมีอื่นๆอีกมากมายที่ผอ.สมรได้จัดทำขึ้นแต่ไม่สามารถกล่าวหมดในที่นี้ได้ ทั้งหมดนี้เป็นผลจากการทุ่มเทเสียสละของทุกภาคส่วน จนทำให้เป็นโรงเรียนบ้านหนองคูขาดของพวกเราทุกวันนี้ โดยการนำของท่านผอ.สมรนามคุณ คนเล็กเสียงดังใจถึงพึ่งได้
รวม
ส่วนผลงานที่เกิดขึ้นกับตนเอง เคยเป็นคณะทำงานระดับอำเภอ คณะทำงานระดับเขต เป็นคณะกรรมการระดับเขต เป็นประธานศูนย์เครือข่าย ศูนย์โนนแดงหนองคูขาด เป็นที่ปรึกษาสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดมหาสารคาม และเป็นผู้บริหารดีเด่นจนถึงปัจจุบัน
สี่สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับ ที่ผม มีโอกาสได้รับใช้ชาติราชการ ในตำแหน่งครู ตำแหน่งครูใหญ่ และผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ สุดท้าย ก็ได้มุ่งมั่นทุ่มเท เสียสละนะครับ เพื่อ การปฏิบัติงาน ด้วยความตั้งใจจริง ทำให้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์เหมือนกับที่ท่านได้ ชมที่ผ่านมา ในโอกาสที่จะ เกษียณอายุราชการนี้ ขออนุญาตฝากข้อคิดเพื่อสะกิดใจในการทำงานของ ทุกท่านนะครับ จงยิ้มรับกับคนที่มาติดต่อ อย่าตวาดหน้างอให้หวั่นไหว จงประชาสัมพันธ์ให้อุ่นใจ อย่ารีดไถบาทเบี้ยเสียศักดา ยิ้มงามถามไถ่ ติดต่อเรื่องใดเต็มใจบริการ งามเมื่อหนองคูขาดสะอาด สวยเมื่อมารยาทเธอสวย รวยเมื่อความรู้ชูช่วย สุขอำนวยเมื่อมีปัญญา จงตั้งใจทำงานเสมือนกับเป็นวันสุดท้ายของชีวิต จงทำงาน ให้มากกว่าเงินเดือนที่ได้รับ จงเคารพกติกา จงตรงเวลาที่นัดหมาย ถูกใจเป็นรองถูกต้องเป็นหลัก การทำงานทุกอย่าง งานสำเร็จคนสำราญงานสำเร็จ ทำโดยไม่คิด เสียเวลา แล้วก็ ททท ทททคือเรามี สิ่งที่เราต้องการจะกระทำเราต้องทำทันทีทททก็คือทำทันที คนใดเห็นคนอื่นไม่สำคัญคนนั้นไม่สำคัญ คนใดเห็นเวลาไม่สำคัญคนนั้นก็ไม่สำคัญ การทำงานทุกครั้งย่อมมีอุปสรรคและปัญหา อุปสรรคและปัญหาคือที่มาของความสำเร็จ ตำแหน่งมีไว้สำหรับให้เราทำงานท่านมีตำแหน่งอะไรก็ทำงานในตำแหน่งให้ดีที่สุด จากนี้ไปตำแหน่งต่างๆก็จะหมดไป ก็คงเหลือไว้เฉพาะตำนานที่จะต้องให้บรรพชนรุ่นหลังได้ศึกษา ครับ ผมขอขอบคุณ คณะครูบุคลากรคณะกรรมการ สถานศึกษาผู้ปกครอง และผู้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จนเกิดความสำเร็จนะครับขอให้ทุกท่านจงมีความสุข การงาน ให้ก้าวหน้าการค้าก็ให้ร่ำรวย การสวยให้คงที่ใครมีหนี้ก็ให้หมดไปขอขอบคุณครับ
งามยิ่งนัก สัญลักษณ์ประจักษ์ใจ